มีเข้าก็ต้องมีออกครับนะฮะหลังจากที่อาร์เซนอลเปิดตัวนักเตะใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะตอนนี้ก็ถึงคราวที่จะต้องขายแบบรัวๆครับคลิปนี้มาอัปเดตตลาดซื้อขายกันหน่อยครับเรียกว่าอัปเดตกันรายวันเลยทีเดียววันนี้มีขาขายมาบอกกันครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์นะครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันครับคลิปนี้ครับคุยเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะกันหน่อยโดยเฉพาะขาขายของอาร์เซนอลขาออกบ้างนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยทำคลิปขาเข้าไปหลายคลิปละนะครับแต่ว่าได้มาจริงแค่2คนนะครับยังไม่ได้3 4 5เลยแต่ว่าเดี๋ยวก็คงทยอยได้แหละนะครับแต่ว่า ก่อนที่จะได้เยอะต้องขายเยอะด้วยเหมือนกันนะครับต้องผ่องถ่ายนักเตะออกจากทีมเพื่อลดภาระในการจ่ายเงินดงเงินเดือนรายสัปดาห์ต่างๆนานานะครับแล้วก็รับรายได้มาจุนเจือทีมด้วยนะครับจะได้มีเงินไปซื้อนักเตะใหม่ๆเข้าทีมนั่นเองนะอ่ะว่าแล้วนะครับฝากทุกคนติดตามคุยกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับมีทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok แล้วก็แต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยมีเนื้อหาที่แตกต่างกันออกไปด้วยนะอยากให้ติดตามให้ครบทุกช่องทางเลยนะครับและรวมไปถึงคอมเมนต์มาพวกเราหน่อยถึงขาขายนะครับสำหรับคลิปนี้ไฮไลท์คงอยู่ที่คนนี้แหละครับเอ็ดดี้เดอะคิงอองเคเทียครับกำลังจะเก็บเสื้อผ้าออกจากถิ่นเอมิเรตสเตเดียมแล้วนะครับส่วนจะไปที่ไหนอย่างไรมันลุยพร้อมกันเลยครับข่าวแรกครับเอ็ดดี้เอ็นเคเทียครับนะฮะเรียกว่ากำลังมีข่าวอย่างหนักหน่วงครับนะฮะว่าจะย้ายออกนะครับนะก็เรียกว่าไม่น่าจะมีอนาคตกับ ทีมอาร์เซนอลแล้วนะครับเพราะว่า2ฤดูกาลล่าสุดเนี่ยมีส่วนร่วมกับทีมน้อยเหลือเกินนะครับเป็นเด็กที่ขึ้นมาจาก อะคาเดมี่ของเรานะครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะโดดเด่นได้นะครับปั้นไม่ได้ปั้นได้ประมาณนึงแหละนะแต่อาจจะเรียกว่ายังไม่สามารถเป็นตัวหลักตัวจริงได้นั่นเองนะครับล่าสุดครับนะฮะ คุณ นักข่าวหลายสำนักนะครับก็รายงานตรงกันว่าทีมที่ดูเอาจริงเอาจังกับดีลนี้ก็คือโอลิมปิกมาร์เซยนะครับก่อนหน้านี้ผมเคยรายงานไปแล้วนะครับว่ามีหลายทีมสนใจเอ็ดดี้เอ็นเกเทียนะครับใน Premierleague เองก็มีหลายทีมมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะทีมจากในลอนดอนด้วยกันเองเนี่ยนะครับแบบที่ฟูลแลมสนใจ เอมิลสมิธโลเนี่ยนะครับคือในลอนดอนเนี่ยมันย้ายกันเองเนี่ยมันยิ่งง่ายนะครับมันคือนักเตะไม่ต้องเปลี่ยนชีวิตเยอะไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องย้ายบ้านไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับเรียกว่าแค่ขับรถเปลี่ยนที่ไปท่านเองนะครับมันสะดวกหน่อยนะแต่ว่าก็ จริงๆในประเทศก็ไม่ได้ติดอะไรนะแต่ว่ามันก็จะสะดวกมากกว่าต่างประเทศแต่ว่าดีลที่ดูเอาจริงเอาจังกลายเป็นมักเซยครับที่อยากจะได้นักเตะอาร์เซนอลรายนี้ไปร่วมทีมนะครับโดยที่ข้อเสนอตอนนี้เนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ20ล้านยูโรนะครับซึ่ง อาร์เซนอลเนี่ยเริ่มมันคืออยากขายให้ได้มากกว่านี้แบบที่ผมเคยบอกไว้อะถ้าสมมุติได้ 40-50 ล้านเนี่ยไปแน่นอนเซ็นเลยไปเลยเรียบร้อยนะครับแต่ว่าเนี่ยตอนนี้มามากสุดแค่ 20 ล้านยูโรนะครับทำให้อาร์เซนอลเนี่ยเรียกว่ากำลัง ที่จะพูดคุยถึงเรื่องเงื่อนไขต่างๆนานานะครับที่จะมาเป็นองค์ประกอบในการที่จะขายนักเตะรายนี้ให้กับโอลิมปิกมาร์เซยนะครับซึ่ง ข้อเสนอระดับ 20 ล้านยูโรเนี่ยถามว่าน้อยไหมก็ไม่น้อยนะครับสำหรับนักเตะที่ไม่ได้เป็นตัวหลักตัวจริงนะแล้วก็เรียกว่ายังไม่ได้มีความ ภาพจำที่ success มากมายนักแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้น น้อยเกินไปมากเกินไปคือ ถ้าย้ายในอังกฤษเนี่ยเล่นในลอนดอนด้วยกันเองเนี่ยเล่นใน Premierleague ด้วยกันเองเนี่ยผมเชื่อว่าตัวเลขอาจจะสูงกว่านี้ได้เพราะมันจะมีเรื่องของกติกาในเรื่องของการลงเล่นใน Premierleague อีกนะครับแต่พอเป็นโอลิมปิกมาร์เซยเนี่ย20 ล้านยูโรก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับนะอ่ะก็หวังว่าจะจบได้ด้วยดีนะครับว่ากันว่านะครับมาร์เซยเนี่ยนะครับมีการคุยกับตัวนักเตะไปแล้วด้วยนะครับตัวเอเจนต์นักเตะไปแล้วด้วยนะครับก็คาดว่าน่าจะย้ายด้วยสัญญาประมาณสัก5 ปีนะครับโดยที่ตัวเอ็นเคเทียเองเนี่ยก็มีความต้องการที่จะอยากที่จะลงเล่นให้กับโอลิมปิกมาร์เซยแล้วก็ มีโอกาสที่จะเป็น11ผู้เล่นตัวจริงนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะมาร์เซยอยากได้เนี่ยเพราะว่าอาร์เซนอลเองเนี่ยนะครับมีการปล่อยยืมไปที่มาร์เซยหลายฤดูกาลแล้วนะครับแทบจะทุกปีเลยผูกปีกันเลยนะครับแล้วก็นักเตะของอาร์เซนอลเนี่ยก็ทำผลงานได้ดีในลีกเอิงนะทั้งการยืมตัวทั้งการขายนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยฟาโรลินบาโลกุลเนี่ยที่ย้ายไปอยู่โมนาโกเนี่ยก็เรียกว่ายิงประตูอุตลุดเลยนะครับได้เป็นรองดาวซัลโวของลีกเอิงเป็นรองแชมป์ลีกเอิงเลยนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้าง success มากๆนะนักเตะอาร์เซนอลที่ย้ายไปเล่นในลีกเอิงนั่นเองนะครับไปกันต่อครับนะฮะดาวรุ่งอาร์เซนอลครับ bye bye เรียบร้อยนะครับนะฮะคนที่เคยยิงลิเวอร์พูล10 ลูกมาแล้วโอ้โห กองหน้าอนาคตไกลครับชิโด โอบีมาตินครับหัวหอกที่ต้องบอกว่ามีหลายสัญชาติเหลือเกินนะครับนะก็เป็นดาวรุ่งของอาร์เซนอลจากศูนย์ฝึกเฮเลนนะครับก็โพสต์ภาพอำลาทีมเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากที่ตัดสินใจไม่ต่อสัญญาใหม่นะครับแล้วก็ตัดสินใจที่จะไปเซ็นสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคู่แข่งร่วม Premierleague ของอาร์เซนอลนะครับโดยที่ว่ากันว่ารุดฟานิสลอยเนี่ยนะครับซึ่งตอนนี้เป็นสตาฟของแมนยูเนี่ยนะครับมีส่วนสำคัญในการทำให้ทางด้านนักเตะหัวหอกนะฮะดาวรุ่งรายนี้เนี่ยนะครับเลือกที่จะไปเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโดยที่ชิโดโอบีมาตินนะครับโอ้โหชื่อยาวมากนะครับมีหลายสัญชาติมากนะครับมีสัญชาติไนจีเรียสัญชาติเดนมาร์กนะครับแล้วก็รวมไปถึงอังกฤษด้วยอังกฤษเนี่ย ไม่ได้จากพ่อจากแม่นะได้จากการแบบอยู่อาศัยอะไรแบบนี้นะครับปัจจุบันอายุ 16 ปีครับโชว์ฟอร์มโดดเด่นมากมายนะครับเล่นในบอลเด็กเนี่ยบอล U18 เนี่ยนะครับกดไปแล้ว 32 ประตูนะครับโดยที่ผลงานโดดเด่นที่สุดเนี่ยในเกมที่ ถล่มลิเวอร์พูลนะครับน่าจะ 14 ลูกหรือยังไงเนี่ยนะครับเจ้าตัวยิงประมาณ 10 ลูกนะครับเกมนั้นถือว่าเป็นเกมแบบแจ้งเกิดไอ้เจ้าหนูรายนี้เลยนะครับนะแต่มันก็หลายคนก็บอกมันก็บอลเยาวชนนะเนาะนะครับอาจจะเรียกว่ายังไม่สามารถที่จะวัดได้อะไรได้มากมายนักแต่มันก็พอบ่งบอกได้ว่าไอ้เด็กคนนี้มันมีของนะครับถามว่าอาร์เซนอลทำไมถึงไม่รั้งเอาไว้นะครับอาร์เซนอลจริงๆก็ไม่ได้อยากปล่อยไปนะครับแต่ว่าด้วย ปัจจัยต่างๆนานานะครับที่มันทำให้ไม่สามารถที่จะไปกันต่อได้นะครับผมยกตัวอย่างแล้วกันนะอาจจะไม่ได้พูดเทียบเคียงกรณีนี้แบบ 100% นะคือ อาร์เซนอลเนี่ยเต็มไปด้วยดาวรุ่งอยู่แล้วนะครับบูกโยซาก้าเองก็อายุน้อยนะครับนะฮะมาร์ตินเนลลี่เองก็ไม่ได้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่เด็กสักคนหนึ่งจากศูนย์ฝึกเฮเลนเนี่ยจะขยับเข้ามาเป็นตัวจริงในชุดใหญ่เนี่ยไม่ได้ง่ายนะครับปีหนึ่งโผล่มาสักคนหรือ2คนเนี่ยก็โคตรเก่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนักเตะเองก็ต้องคิดแล้วก็คำนวณแหละว่ากูจะมีโอกาสไหมวะเล่นตำแหน่ง ดาวเป็นดาวรุ่งกับอาร์เซนอลเล่นแนวรุกอยู่นะครับทำประตูตอนนี้ก็มันนามันโหนกประมาณนึงว่ากูทำประตูถล่มทลายนะครับนะเพราะฉะนั้นก็อยากได้ค่าเหนื่อยที่มันไม่เด็กแล้วนะอะไรแบบนี้นะครับเขาว่ากันว่าแมนยูเนี่ยทุ่มค่าเหนื่อยโหเยอะมากนะครับ แพงกว่าอาร์เซนอลแบบหลายเท่าตัวนะครับเพื่อที่จะได้ตัวนักเตะรายนี้ไปนะครับในมุมมองของแมนยูก็คุ้มนะครับเพราะว่าไม่ต้องเสียค่าตัวนะครับแต่ก็จ่ายค่าเหนื่อยแพงหน่อยแต่ว่าก็ได้ดาวรุ่งที่มีอนาคตไกลเนี่ยไปอยู่กับทีมเลยนะครับก็เรียกว่านะเป็นวิถีฟุตบอลแหละนะครับโดยที่เจ้าหนูนะครับ OB ผมเรียกเขา OB แล้วกันนะฮะก็มีการโพสต์ใน Instagram ส่วนตัวบอกว่า ผมอยากจะขอบคุณนะครับจากใจจริงนะครับอยากจะแสดงความขอบคุณนี้ไปถึงทุกคนที่อาร์เซนอลในช่วง 4 ปีที่ผ่านมานะครับก็เขาก็เติบโตแล้วก็เรียนรู้จากศูนย์ฝึกเฮเลนอย่างมากมายนะครับประสบการณ์แล้วก็การเติบโตของผมที่อาร์เซนอลเนี่ยมันเป็นประสบการณ์ที่ประเมินค่าไม่ได้มากเลยไม่ได้เลยจริงๆนะครับมันมากมายจริงๆอะไรประมาณนี้นะแล้วก็ขอบคุณสตาฟโค้ชแล้วก็เพื่อนร่วมทีมทุกคนนะครับผมจะเก็บความทรงจำเอาไว้นะครับขอบคุณสำหรับการเดินทางครั้งนี้แล้วก็ขอให้พวกคุณประสบความสำเร็จพบแต่สิ่งที่ดีในอนาคตนี้ ไอเด็กคนนี้อายุ 16 มันอวยได้ตามสคริปต์เลยนะครับถือว่าโอเคอ่ะก็ขอให้น้องโชคดีกับหนทางที่เลือกแล้วกันนะโอกาสหน้านะครับหวังว่าจะมีโอกาสได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะอ่ะไปต่อครับคนสุดท้ายครับบังเอลครับนะฮะตอนนี้กำลังเป็นเดอะแบกของทีมชาติอียิปต์ในโอลิมปิกเกมที่ปารีสอยู่นะครับนะฮะแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยเอเจนต์ก็ทำงานอย่างหนักหน่วงนะครับหลังจากที่โบกมือ bye bye อาร์เซนอลหมดสัญญาในฤดูกาลที่ผ่านมาครับล่าสุดครับโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่ครับมีทีมเล่นแล้วนะครับนะฮะก็เป็นทางด้านของเอลจาซีลานะครับอัลจาซีลานะครับอัลจาซีลานะครับนะก็ในลีก สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับก็ประกาศคว้าตัวโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่อย่างเป็นทางการนะครับปัจจุบันเอลเนนี่เนี่ยอายุ 32 ปีแล้วนะครับเป็นนักเตะที่เรียกว่าหมดสัญญากับอาร์เซนอลในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับแล้วก็หาทีมเล่นอยู่นะครับล่าสุดก็ได้แล้วอย่างที่บอกนะโดยเอลเนนี่เนี่ยเล่นให้กับอาร์เซนอลไปทั้งหมด 116 เกมนะครับทำได้ 6 ประตู 10 แอสซิสต์แล้วก็คว้าแชมป์เอฟเอคัพ1สมัยกับอาร์เซนอลด้วยนั่นเองนะครับนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง senior ของอาร์เซนอลนะครับที่ย้ายออกไปจากทีมหาทีมเล่นไม่ได้อยู่พักหนึ่งตอนนี้ได้แล้วนะครับแล้วก็ไปอยู่ในลีกซาอุผมเชื่อว่าเอลเนนี่น่าจะปรับตัวได้ดีนะครับนะแล้วก็หวังว่าจะมีอนาคตที่ดีกับทีมใหม่นั่นเองนะครับและนี่ก็คือ3ดีลที่เกิดขึ้นนะฮะอาจจะเกิดขึ้นแล้วกัน3ข่าวอัปเดตแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคิดเห็นอย่างไรกับทุกดีลนะฮะโดยเฉพาะเอ็ดดี้เอ็นเกเทียนะครับคิดเห็นอย่างไรลองคอมเมนต์มาพวกเราหน่อยนะครับเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ให้ครบทุกช่องทางนะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารที่ตั้งใจอัปเดตให้คุณได้ดูทุกวันครับ